สวัสดีครับทุกท่าน เรากำลังหาวัดสกิทาคามี วัดผาหินลาด
เนี่ยค่ะ ตรงไปวัดผาลาด
อ๋อ วัดผาลาด ขอโทษครับ วัดผาลาด เข้าทางไหนนะ
นี่ไงวัดสกิกะ วัดสกิทาคา
มี
วัดสกิ
อ๋อ
ทาคาผาลาด ตำบลดอยสุเทพ
อืม
อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดสกิทาคาผาลาดนะคะ ตำบลสุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นวัดที่งดงามมาก มากจริงๆค่ะ งั้นเราไป นมัสการพระข้างในไปชมความงามกันเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดผาลาดนะคะ
เรามาทางบกได้เท่านี้เองอะแล้วเราจะต้องเดินเท้ากัน
ค่ะ ค่ะ
ก่อนอื่นเราก็ไปดู ดูเอาไปไหว้พระกันครับ ไปตามสถาปัตยกรรมของวัดซึ่ง
ซึ่งงดงามมากเลยค่ะ
สวยมาก เข้าไปข้างใน
เข้ามาเลย ถอดรองเท้าก่อน
โอ้ เข้ามาก็อลังการงานสร้างครับ ผู้ตรัสรู้ปรินิพพาน ภายในอุโบสถนะครับ สวยงามมาก มีพระพุทธเจ้าตั้งแต่เป็น พระสิทธัตถะ ครับ และองค์กลางนี้มาก็จะเป็นปางตรัสรู้ จริงๆแล้วเป็นปางประทานพรนะเนี่ย แล้วก็ ปางปรินิพพานครับ อยู่ริมถนนทางขึ้นดอยสุเทพ โอ้นี่แค่โบสถ์แรกก็ประทับใจแล้ว
ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
เงียบจนได้ยินเสียงหรีดหริ่งเรไรร้องระงมป่าเลยนะครับ โอ้ อลังการงานสร้าง มีพระพุทธรูปองค์ขาวสวยมาก และมีพระพุทธบาท จากนี้นะครับเราจะอ้างอิงข้อมูลของเทศบาลตำบลสุเทพนะครับ เกี่ยวกับวัดผาลาดหรือวัดสกิทาคา หรือวัดสกิทาคามีนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดผาลาด โอ้สวยงดงามมากเลยค่ะ ไม่เคยมา ทุกคนมากันได้เลยนะคะ แล้วจะไม่ผิดหวังค่ะ
เรานะ เวลามาดอยสุเทพอ่ะ
เราก็จะเลยขึ้นไปดอยสุเทพเลย เราไม่เคยได้มามาแวะที่นี่ พอมาแวะแล้วเราติดใจมากเลยค่ะ เพราะประติมากรรมที่ฝาผนังนี่โอ้โหงดงามจริงๆ เยี่ยม
แล้วเรากำลังจะเดินลงไปข้างล่างอีกจะไม่หมดแค่นี้นะครับ
อันที่จริงก็สามารถเอารถลงได้นะคะ แต่เราจะเดินลงไปเพื่อที่จะเก็บบรรยากาศรอบๆค่ะ ไปเราไปด้วยกันเลย
ใช่ ป้า
ไป
และแล้วเราก็เอารถลงมาจนได้เนื่องจากคนสวยของเราปวดขาครับ ลงมาไม่นานนะครับ ประมาณ สามร้อย เมตร ก็จะเจอกับที่จอดรถ ซึ่งที่จอดรถนี่มีจำกัดมากนะครับ จะมีสองที่ ที่นี่ที่หนึ่งแล้วเลยจากนี้ไปอีกที่หนึ่ง จำกัดมากๆเลยครับ และใกล้กันกับที่จอดรถนะครับ ขึ้นมาเพียงเล็กน้อย มาไหว้นมัสการพระนาคปกครับ องค์ทององค์ใหญ่หนึ่งองค์ องค์เขียวองค์เล็กอีกสององค์ครับ วัดสกิทาคามีหรือวัดผาลาด เป็นวัดราชนะครับ นิกายเถรวาท ตั้งอยู่ที่ตำบลสุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ วัดผาลาดนี่นะครับ สร้างขึ้นในรัชสมัยพระเจ้ากือนา เพื่อเป็นอนุสรณ์ในการเสี่ยงทายหาสถานที่ประดิษฐ์พระบรมสารีริกธาตุ เมื่ออัญเชิญพระธาตุขึ้นสู่หลังช้างมงคลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พระเจ้ากือนาและพระมหาสุมาณะก็ตั้งสัจจะอธิษฐานขอให้เทวดาผู้มีสัมมาทิฏฐิช่วยนำพาช้างขึ้นไปสู่สถานที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ อันจะสามารถตั้งอยู่ได้นานตลอดกาล ห้าพัน ปี พระวัดสา
ถึงจะสร้างวัดสูงขึ้นมา
ช้างมงคลที่อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนั้น
ตรงนี้ได้
ร้องขึ้น
ต้องลง
สามครั้งแล้วออกเดินทางประตูหัวเวียง ปัจจุบันคือประตูช้างเผือกมุ่งตรงไปทางดอยสุเทพ อ้อยช้างทางทิศตะวันตกของเมืองพระเจ้ากือนาและพระมหาสุมาณะพร้อมทั้งพญาลิไทยจากเมืองสุโขทัยและเหล่าเสนาอามาตย์ก็ให้ข้าราชบริพารประโคมฆ้องดนตรีกลองตามหลังช้างไป เมื่อถึงยอดดอยแห่งหนึ่ง ช้างก็หยุด พระเจ้ากือนาทรงดำริว่าช้างจะหยุดอยู่ที่นี่ จึงบอกให้ช้างนอนลง ปรากฏว่าช้างไม่นอนแล้วเดินต่อไป ภายหลังสถานที่แห่งนี้ชาวบ้านเรียกว่าดอยช้างนอน และเพี้ยนมาจากดอยช้างนุน และเป็นดอยขนุนในที่สุด ช้างมงคลได้เดินต่อขึ้นไปตามลำธารถึงห้วยผาลาด
สวยอะ
เป็นหน้าผาสูงชัน ลำห้วยมีที่ราบเป็นบริเวณกว้าง จึงหยุดพักชั่วขณะหนึ่งแล้วช้างก็เดินนำขึ้นไปตามลำดับสู่ยอดดอยสุเทพ หรือดอยอ้อยช้าง ช้างมงคลก็ร้องสามครั้งแล้วย่อเข่าลงที่นั่น เมื่อมหาสุมาณะอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุลงจากหลังช้างแล้ว ช้างก็ดับจิตจุติจากไป ณสถานที่แห่งนั้น ปัจจุบันเป็นสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุคือวัดพระธาตุดอยสุเทพในปัจจุบันนั่นเอง หลังจากสร้างพระธาตุดอยสุเทพเสร็จแล้ว พระเจ้ากือนาทรงมีพระราชดำริให้สร้างวัดตามรายทางที่อัญเชิญมาเพื่อเป็นอนุสรณ์ขึ้นอีกสามแห่งคือ หนึ่ง วัดโสดาปันนาราม หรือสามยอด ปัจจุบันเป็นวัดร้างในบริเวณของวัดผาลาด สอง วัดสกิทาคามีวนาราม หรือผาลาด เรียกลักษณะของผาน้ำตกที่ลาดชัน ผู้เฒ่าผู้แก่บางท่านเล่าว่า วัดผเลิด เพราะคนที่เดินมาตามช้างมาตามลำธารนี้ หกล้มลื่นกันหลายคน บ้างก็ว่าช้างลื่นมั่งคนลื่นมั่ง จึงให้ชื่อว่าวัดพระเลิศ ต่อมาเรียกเป็นผาลาด ตามชื่อน้ำตก สาม วัดอนาคามี ซึ่งได้สาบสูญไป ปัจจุบันมีการบูรณะขึ้นใหม่ เป็นพุทธอุทยานอนาคามี สี่ วัดพระธาตุดอยสุเทพ เป็นวัดอรหันต์ไล่ลำดับกันเลยนะครับ ตั้งแต่พระโสดาบัน พระสกิทาคามี พระอนาคามี จนถึงพระอรหันต์ โบราณสถานภายในวัดนะครับ จะมีวิหารสร้างขึ้นในสมัยครูบาศรีวิชัย ในขณะที่สร้างทางขึ้นดอยสุเทพ โดยเลี่ยงจากฐานวิหารเดิมมาทางทิศเหนือ เพื่อไม่ให้ซ้อนที่กัน โดยมีหลวงโยนการวิจิตรหรือพญาตากาชาวพม่า ผู้เป็นลูกศิษย์ของครูบาโสภา เทิม วัดแสนฝาง และครูบาสิทธิ์ วัดท่าสตอย หน้าบันพระวิหารแกะสลักเป็นรูปนกยูง
ใบเสมา นี่ใบเสมานะครับ
ส่วนด้านหลังแกะสลักเป็นรูปกระต่ายอันดับสอง เป็นเจดีย์เป็นศิลปะพม่า โดยช่างชาวพม่าพร้อมกับวิหารในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ได้มีขโมยแอบขุดเจาะเอาของมีค่าไปจนเป็นเหตุให้ยอดของเจดีย์พังลงมา องค์เจดีย์กลวงเป็นรูใหญ่ทั้งสองด้าน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า อาจารย์สุวิทย์จากกรมศิลปากรได้ขออนุญาตเข้ามาบูรณะเพื่อให้อยู่ในสภาพที่แข็งแรงขึ้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก พระมหาสง่าธีระสังวโร ได้อาราธนาครูบาปัญญาวชิระ วัดแสนเมืองมาหลวง หัวข่วง นำญาติโยมมาบูรณะต่อเติมจนเต็มองค์ และอาราธนาพระญาณสมโพธิมาเป็นพระประธาน ทำพิธียกฉัตรในปีเดียวกันนั่นเอง สาม พระพุทธรูปหน้าผา เดิมเป็นหอพระพุทธรูปที่สวยงามมาก คุณบุญเสริมถ่ายภาพไว้เป็นวิหารสี่เหลี่ยมตามแนวผา ศิลปะพม่าร่วมสมัย มีผู้เล่าว่าสมัยก่อน พระที่อยู่หน้าผาเป็นศิลปะแบบเชียงแสน และมีพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์หนึ่งเรียกว่าพระไล่กา เหตุที่ได้ชื่อนี้เพราะว่าอีกาไม่สามารถบินผ่านวัดขึ้นไปได้ พระพุทธรูปองค์ดังกล่าว แม้แต่ผู้คนขึ้นไปไหว้พระบรมธาตุดอยสุเทพหากนำอาหารติดตัวมา ที่เป็นเนื้อไม่ว่าจะสุกหรือดิบก็ตามไม่สามารถเอาผ่านวัดนี้ไปได้ หากไม่เชื่อจะมีอาการปวดหัวปวดท้องเกิดขึ้น ภายหลังมีชาวบ้านขึ้นมาหลบภัยสงคราม ณ ถ้ำผาลาดนี้ พากันสร้างพระพุทธรูปไว้สักการะและป้องกันภัย สันนิษฐานว่าถ้ำน่าจะอยู่ตรงพระพุทธรูป
น่าจะในป่ามั้ง
ที่หน้าผาหรือไม่ก็อยู่ตรง
อ๋อนั่นเหรอ อ๋อเข้าก่อนเข้าก่อน
ด้านข้างใกล้ๆ บริเวณกับหอพระพุทธรูปนี้
โอ้ เข้าด้านข้างนะครับ
สี่ วิหารสามยอดและม่อนภาวนา ปัจจุบันเห็นแต่เพียงเนินดินสูง สูงจากพื้นประมาณหนึ่งเมตร กว้าง ยี่สิบคูณสี่สิบ เมตร มีอิฐและลวดลายปูนปั้น ตกกระจัดกระจายอยู่ทั่วบริเวณหน้าพระวิหารมีร่องรอยของสระน้ำอยู่ ซึ่งเดิมทีน่าจะเป็นทางน้ำไหลผ่านเข้ามาที่สระนี้ ซึ่งหากสามารถนำน้ำลงมาณที่นั้นได้ ก็จะช่วยให้บริเวณสามยอดและม่อนภาวนาซึ่งอยู่ใกล้ๆกันนั้น ชุ่มชื่นขึ้น ต้นไม้ใบหญ้าจะสดชื่นขึ้นอีกมากมาย ทั้งสามารถช่วยป้องกันปัญหาไฟไหม้ได้อีกด้วย
ไป
อยากถ่ายตรงนี้จังเลยอะสวยนะ แต่ตรงนี้ไม่มีคนแล้วถ่ายให้หน่อย พี่รบกวนเดี๋ยวถ่ายให้หน่อยได้ไหมคะ
เอามือโปหายหน่อย
ห้า บ่อน้ำ บ้างบอกว่าเป็นบ่อน้ำทิพย์ จากการสังเกตทำให้ทราบว่ามีการสร้างบูรณะขึ้นมาหลายครั้ง จึงสันนิษฐานว่าครั้งหนึ่งสร้างขึ้นร่วมสมัย เพื่อเป็นการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขึ้นดอยสุเทพของพระเจ้ากือนา เพื่อเอาน้ำไปกิน อาบ เป็นวิธีกรองน้ำอย่างหนึ่งของคนโบราณ จะได้ไม่ต้องใช้น้ำจากลำห้วยโดยตรง
นี่บ่อน้ำนะครับ
ครั้งที่สองน่าจะเป็นสมัยที่พม่าครองเมืองเชียงใหม่ ดูจากอิฐที่ปากบ่อน้ำ และครั้งที่สาม ในครั้งสมัยครูบาศรีวิชัยโดยหลวงโยธการวิจิตรอุปโยคิน การสร้างมณฑปครอบน้ำนี้เป็นประเพณีนิยมที่ทำกันในถิ่นไตและทางภาคเหนือของพม่า หก วิหารพระเจ้ากือนา ปัจจุบันเห็นแต่เพียงเป็นแนวอิฐอยู่ข้างลำธารตรงฐานพระประธาน ได้สร้างศาลาครอบเอาไว้ แต่ก็ยังมองเห็นเป็นแนวแท่นพระอยู่ ขณะนี้วัดกำลังปรับภูมิทัศน์บริเวณดังกล่าว เพื่อให้เป็นสถานที่นั่งวิปัสสนากรรมฐานและปฏิบัติธรรมและปฏิบัติกิจอื่นๆในโอกาสสำคัญสำคัญทางพุทธศาสนาต่อไปวัดสกิทาคามีหรือวัดผาลาดนี่นะครับ เป็นวัดสวยงามมีสถาปัตยกรรมที่งดงามอ่อนช้อยมากอีกหนึ่งวัดนะครับ อยู่ก่อนถึงพระธาตุดอยสุเทพ พวกเรานะครับได้ตัดสินใจกันเนี่ยมาถ่ายทำตรงนี้ และใช้เวลาอยู่ที่เนี่ยไม่น่าจะเชื่อเลยนะครับว่า สองถึงสาม ชั่วโมงเลย เข้ามานี่นะครับ เย็นสดชื่น และอีกที่สำคัญก็คือก่อนที่จะขึ้นไปดอยสุเทพเนี่ย เราผ่านมาแต่ละครั้งละครั้งเราไม่เคยได้แวะเลย คราวนี้ต้องมาแวะนมัสการและไหว้พระสักครั้งหนึ่งก่อนขึ้นดอยสุเทพนะครับ แล้วก็ไม่ผิดหวังเลยนะครับ ที่แวะเข้ามา และสถานที่นี้ ยังเป็นสถานที่ มีสถาปัตยกรรมแบบล้านนาแท้ๆโบราณมาก ที่หาดูได้จากวัดนี้นะครับ มีกลิ่นไอของความเป็นล้านนาอย่างสมบูรณ์แบบ ร่มเย็นด้วยแมกไม้ น่ามาพักสายตาพักผ่อนทำบุญ พักสายตากันนะครับ สวยงามมากๆเลยครับ ขอเชิญชวนนะครับ
โอ้ตอนนี้ เจ้า
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ